นี่เนาะ
เมาสิหอยต้นละกระจมมาลงเลย
เฮ้ยเอาปะ เอาปะปะ เอ๊ะเอาปะจากบาท
อย่าเลยอย่าเลย
ปล่อยลงน้องดิ นี่เนาะปล่อยลงน้องเนี่ยผมว่าไก่เลย นี่ทุกคน มันได้จะจับยืนให้เบิ่งเด้อ
โอ้ยอะไรลูกงามหอมงามลูกไปนี้อ่ะ
อือ
อย่าดื้อ
ปล่อยเอาจะปล่อยลงนี้เนาะมันก็จะมาหาอยู่
ยัง แล้วแล้ว
กดกูได้เว้ย นี่กดกูนี่มันไล่เลย
เร็ว อย่าเห็นแล้วแล้วไป
เออว่า นี่ เฮ้ยน้ำใช่แล้วอยู่เถิงเฮ้ยเอาปล่อยมันเนาะ ปล่อยมันไปตามธรรมชาติเนาะ
แล้วสิลงอีกกันเลย
เฮ้ยอย่าใช้ใช้มันถือกล่อง ปล่อยมันไปตามธรรมชาติเนาะ แล้วลงน้ำเลย <laughs> ไปใส่เบ็ดแล้วมันจับในแข็งเนาะ ก็เลยเอามาให้ทุกคนเบิ่ง ว่าทุกคนสิมักบ่
ทุกคนว่าเฮาสิถอด